ความสูงก็อยู่อย่างนี้เลยครับ ใครมาก่อนเลือกได้ก่อนเลยนะครับ ไม้น่าจะมีประมาณ 30-40 ต้นครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้มีทุเรียน3รากนะครับ ไซส์นี้เป็นไซส์สูงนะครับ1.80 เมตร 2 เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ จากพื้นนะครับ ชุดนี้ก็ไม้มีหลายต้นนะครับ แต่ว่าราคาพิเศษให้นะครับ อันนี้เอาต้นละ1,000 บาทนะครับ เบอร์โทรของผมนะครับ 0917938000 นะครับ สวนอยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ถ้าใครซื้อ10ต้นนะครับ10ต้น ผมแถมอะมิโนให้1กระสอบนะครับ อันนี้จะเป็นชุดที่3นะครับ ต้นละ 1,000 นะครับ
10ต้นแถมอะมิโนฮิวมิก1 กระสอบ
ครับผมเป็นพันหมอนทองนะครับ อันนี้1,000นะครับ ถ้าใครซื้อไม่ถึง10ต้นไม่ได้แถมนะครับผม ครับ อันนี้ก็มี30ต้นนะครับ อันนี้เป็นรุ่นสูงนะครับ รุ่นสวยนะครับ1.8 เมตร 2 เมตรนะครับ ความสูงของเขานะครับ ตอสวยนะครับ ใครจะซื้อชุด1ชุด2ชุด3รวมกันยังไงก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครซื้อหลายชุดก็เดี๋ยวมีของแถมพิเศษเพิ่มให้อีกครับผม สวนอยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เบอร์โทรก็ 0917938000 แล้วก็ 0863833061 ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ